สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม K1440 นะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Eyes the horror game กันอีกครั้งนะครับผมวู้ฮู้ ซึ่งในครั้งนี้ จากครั้งที่แล้วที่ผมได้เล่น ด่านโรงพยาบาลกับผี2แบบไม่ใช้น้ำยา ซึ่งมันก็แบบยากเนาะแต่ในครั้งนี้ผมจะขยับความยากเลยนะครับ ผมจะเล่นระดับยากกับผีกระสือ แต่ผมจะเล่นแบบไม่ใช้อายนะครับ ในด่านคฤหาสน์นะไม่ใช้อาย และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เริ่มกันเลยครับ เจ้าของสถานที่แห่งนี้เคยเป็นผู้ร่ำรวยมาก ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันเป็นค่าตอบแทนที่ดี สิ่งที่ฉันต้องทำก็แค่เข้าไปหาความร่ำรวยจากในนั้น เขาหายตัวอย่างลึกลับเมื่อนานมาแล้ว เพียงแค่ฉันทำภารกิจนี้เสร็จก็ไม่มีอะไรยุ่งยากแล้ว ต้องหา30ถุง เก็บ อักขระดวงตาเพื่อตรวจสอบตำแหน่งและซ่อนเจ้ามัน แต่เราไม่เก็บ เพราะเราเล่นแบบไม่ใช้ Eyes นะครับ เราจะเก็บเพียงเจ้าถุงนี่ อ่ะแล้วก็อาศัยหูในการฟังนะครับ เพราะหูนี่สำคัญมาก ถ้าเล่นแบบปิดเสียงมันยากกว่าเล่นแบบไม่ใช้อายมากเลยนะ ผมพูดจริงๆ เราจะใช้ได้แค่ตานะครับ ดังนั้นก็ นั่นแหละ ตาต้องไวต่อแสง แสงไฟกระพริบนะครับ เราดูออก มาพอดีด้วย5ถุงแล้ว เจอมันทำอย่างไร เจอมันก็หนีสิครับ <laughs> เจอมันก็ต้องหนีดิ โอ้โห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 6ถุง7ถุงยอดเยี่ยมครับ พาเฟก ไม่เก็บอายนะ มาดูกันครับเทดมเทดม ประมาณตรงนี้แหละครับ เว้ยปิดประตูปิดประตูเดี๋ยว แล้วมันกลับขึ้นชั้นบนนะครับเห็นปลายผมมันอยู่ ไม่เป็นไรครับประมาณตรงนี้เนาะมองเห็น นี่เลย รอบนั้นผมอยู่แบบตรง ใกล้ประตูเกินไปก็มองไม่เห็นนะครับ เมื่อกี้มันก็แบบชัดเจนเกินไม่ใช้อาย ผมก็เล่นแบบก็ต้องแบบนี้แหละครับแบบนี้แหละแบบนี้แหละ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ครับมันยังไม่ไป ยังไม่ไปรอสักครู่ ไปชั้นไหนเหรอเนาะ มันอยู่ชั้นบนใช่ไหม ผมต้องรอวิ่ง cooldown อีกใช่ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้มันขึ้นชั้นบนอีกนะครับโอเคครับดังนั้นผมจะ skip เพื่อรอวิ่ง cooldown นะครับดังนั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลา skip นะครับ โอเคครับวิ่ง cooldown เสร็จลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว เห็นไปผมมันใช่ไหมครับเมื่อกี้ ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมเรามาเข้าห้องน้ำกันดีกว่า Skibidi dop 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 yes yes ไม่ใช่แล้ว ผมมาผิดเรื่องไม่ได้นะ โอ้บัดนั้นล่ะเจ้ากระสือบินมา มันบินมาวิ่งใส่เรา มันวิ่งเหรือมันบินสิ อุ้ยเกือบเก็บนะครับเก็บได้ไม่เป็นไรนะอย่าใช้ก็พอ <laughs> แต่กลัวมันนะสิ โอ้ไฟกระพริบแรงซะด้วยครับแบบนี้ถ้ามองไม่เห็นมันก็แปลกๆนะครับผมว่า ไฟกระพริบแรงขนาดเนี้ยในห้องขาวๆแบบนี้ผมอยากเห็นหน้าต่างอ่ะ มันอยู่ใกล้ๆเรานะครับอย่าไปลองดีกับมัน เอายาเบื่อหนูสาดใส่มันได้ไหมมันจะตายหรือเปล่า มันเป็นผีมันตายมาแล้วมันจะตายอีกทีหรือ กระสือมันยังไม่ตายนะถ้ามันเป็นผีเนี่ยตามความเป็นจริง วงเล็บความเชื่อของบ้านเรานะครับบ้านเรา กระสือมันตายไม่ได้ ไม่สิกระสือมันจะสิงร่างคนเป็นอยู่ แต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไงกันแน่เนาะว่ามันตายหรือไม่ตายแต่ผีพวกนี้น่าจะไม่ตายหรอกครับ โอ้ยยา ฟังเพลงดีกว่าครับฮัลโหล ดีนะไม่ออกไปออกไปนี่คงได้สิ้นชีวีแน่ ผมก็ไม่รู้หรอกมันเร็วกว่าเรานิดเดียวนะ รีบไปเลย โอเคครับวิ่งไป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 16ถุง17ถุง ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยม ก็โชคดีด้วยครับผีไม่มาด้วย โอ้มาพอดีพูดถึงก็มาเลยนะแม่คุณ เจ้าผีบ้าเนี่ย พูดก็มาเลย ไปแล้วหรือผมหวังว่าจะเป็นห้องใต้ดิน โอ้โหโชคดีอะไรเช่นนี้ตรงไหน ไม่โผล่ห้องใต้ดินนะมาโผล่ห้องนี้นะ ผมไม่เสี่ยงเดินไปนะขี้เกียจรอวิ่งคูลดาวน์ ขี้เกียจจริงอันนี้ <laughs> แม่ นั่นอะไรอะไม่มีเคยไปมาแล้วเคยไปมาแล้ว โอ้กระสือมาหรือยังเอ่ยมาหรือยังเอ่ยมาแล้วหรือยังเอ่ย มันมาแล้วโอ้โหมาใกล้แล้วด้วยคุณพี่โอ้โหมาใกล้ เราด้วย มาใกล้เราแล้วด้วยคุณพี่มันเข้ามาแล้วโอ้มันไปแล้ว เจริญครับเจริญจริงๆเจริญและเจริญจริงๆมันไปชั้นเฮ้ยชั้นบน โอ้โหช่างโชคดีอะไรเช่นนี้ โอ้ผมก็ไม่รู้ด้วยมันไปไหน หุ้ย ทีงี้เราไม่ปรากฏตัวดีๆให้อ้วเห็นบ้างเลยอะ อยากเห็นละมันเดินไปไหนอยากเห็นละมันบินไปไหนมันบินไปไหนขึ้นบนลงล่าง ไปไหนล่ะไปไหนไปกันอย่าตามมันไปนะครับเพราะว่าตามหลังผี มันกัดแน่ๆเพราะว่าผีมีตาหลัง แต่ผมก็ไม่เห็นนะไม่เห็นจริงๆอ่ะ โอ้ยอดเยี่ยมนางผีซื่อบื้อสมองถั่วปัญญาอะไรก็ไม่รู้ รีบไปกันเถอะครับรีบไปรีบไปกันเถอะครับรีบไปถ้าไม่รีบไปเราอาจจะต้องตายเราตายโดยนางกระสือ เราตายแล้วโดยนางกระสือโอ้ที่นี่ช่างสงบเหลือเกินสงบละสงบจริงๆอย่าไปยุ่งกับมันเดี๋ยวตายพอดีโอ้โหประตูสองง่ามประตูสองบานเขาไม่ได้เป็นง่ามนะ โอ้นางกระสือมาแล้วโอ้นางกระสือมาแล้วอย่าไปใกล้นางเดี๋ยวนางกัดตายอย่าให้มันกัดเราตายเฮ้ยอย่าให้ละมันกัดเราตายไปแล้วไป เรามีกุญแจห้องกรงแล้ว ไม่กลัวละไม่กลัวห้องกรง รีบไปกุญแจ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันกระพริบแบบนี้ไม่ปลอดภัยต้องไปรีบไปห้องกรงโอเคครับเราไปห้องกรงแล้วเราปลอดภัยแล้ว โอ้กลางกระสือมาแล้วโอ้นางกระสือมาแล้วมันบินมาแต่ไกลผมยาวจังเลยโอ้โหมันบินไปแล้วโอ้โหล่ะมันบินไปแล้วบินไปทำไมกลับมานี่ก่อน มันไม่ยอมกลับมาโอ้โหวิ่งตั้ง40 วิ ต้องรออีกนานเท่าไหร่เห็นอันนี้มันอะไรกัน เหมือนแผงวงจรไฟฟ้าที่มีไฟไหม้ และนี่ก็เชือกอาจจะมีคน มาซ่อมไฟที่นี่และ เขาอาจจะตายก็เป็นได้แต่ว่าเชือกนี้มันเชือกแขวนคอไม่ใช่เหรอ นั่นสิ ผมว่ากระสือน่าจะเอาไว้ออกกำลังกายนะแบบนี้ ไม่ใช่แขวนคอหรือว่าถ้ามันมีแขนมันก็จะมาโหนเล่นแล้วมันโหนได้ด้วยเหรอ แล้วถ้าแขวน อย่างอื่นล่ะอย่างแขวนกระสอบเอาไว้ต่อย ไม่ใช่แล้วอันนี้ มั่วมากทฤษฎีพิสดารอะไรของผมเนี่ย เขาว่ากล่องอยู่เฉยๆมันไม่เคลื่อนที่นะ โอ้ใช่ครับผีมาแล้วพี่เอ๋ยนางผีมาแล้วพี่เอ๋ยว่าอยู่อะไรได้ยินเสียง <laughs> มีหน้าละมีหน้าละมันรู้สึกแปลกๆผมคิดตั้งนานแล้ว โอ้นางกระสือตามมาเฮ้ยนี่เฮ้ยเออนะเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยอย่าเห็นมันไปรีบไล่มันไปรีบไล่มันไปรีบไล่มันไป กล่องเฉยๆมันไม่ขยับหรอกครับเว้นแต่มันมีผีมา รีบไปกันเลยครับรีบไปกันเลยครับมันมาแล้วมันก็ไปพี่เอ๋ยไปจะไปทำไมเนาะ หลานนางจะไปทำไมเนาะรีบวิ่งดีกว่า จะได้ไม่ตาย ว้ายอะไรกัน โอ้โห วีฮูวีฮู คงต้องรออีกนาน เพื่อเป็นการประหยัดเวลา skip นะครับเพื่อให้วิ่ง กลับมาวิ่งได้ปกติเพราะเราต้องรอ cooldown skip ครับ เตรียมพร้อมแล้วครับเตรียมพร้อมแล้วครับวิ่งพร้อมแล้ว แล้วมันชอบ ทำไมมันต้องมาเป็นแบบนี้ทำไม นางผีบ้านี่ช่าง ยกประตูไปฟาดมันได้ไหม <laughs> เราต่อสู้กับผีผีมันจะกลัวไหมประตูนี่มันเป็นซี่เหล็กแบบนี้มันก็ต้องกลัวเหล็กแน่นะ ไม่ได้มันทำจากพลาสติกที่ผลิตจากที่ไหนสักแห่งหรือ วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยอย่าให้ผีมันมาไล่กัดเรา วิ่งไปเลยโอกระสือมันอยู่ไหนโอ้มันมาแล้วรีบปิดประตู นางผีบ้า นางผีบ้า ช่างบ้าอะไรอย่างนี้โอ้โหนางผีบ้า นางผีบ้า บ้ายิ่งนักบ้าเหมือน กระสือเลยนางผีบ้านางผีบ้า โอ้ยอย่าไปร้องเพลงด่ามาเลยโอเคครับ skip เพื่อเราวิ่ง cooldown เสร็จเพื่อเป็นการประหยัดเวลา skip นะครับโอ้ผีมันมาอีกแล้วหรือมันมาแล้ว มันรีบบินมาแล้ว มันบินมาแล้วนี่ไงมันมาแล้วเด้อ กระสือไปไหนน้องเอ๋ย น่ากลัวจริงๆเหรอพี่เอ๋ยเฮ้ยน่ากลัวจริงๆเหรอพี่เอ๋ย โอ้มันขึ้นไปแล้วทำไงพี่เอ๋ยบัดนั้นผมไม่กล้าวิ่งสวนมันไวกว่าเราจริงๆอย่าได้ลองดีกับมันน้องเอ๋ยมันกันกระสือมันบ้าจริงๆกระสือละมันบ้าจริงๆเห็นผมไหมน้องมาหาพี่เอ๋ยมาหาพี่หน่อยเร็วเข้าเฮ้ยมาหาพี่หน่อยเร็วเข้าพี่คิดถึงน้องเหลือเกินน้องเอ๋ย มาหาพี่หน่อย พี่โจรน่ะเคยเห็นไหม โอ้โห มันขึ้นไปแล้ว มันมาติดทำอะไร มันมาแล้วมาทำอะไร รีบมาหาพี่หน่อย พี่ขี้เกียจรอ บัดนั้นเรานางกระสือ บัดนั้นล่ะมันนางกระสือ โอ้ทำแบบนี้ไม่ได้แล้วหรือ เขาแก้บั๊กตรงนี้ เออ มันไม่ใช่บั๊กหรอกครับ ให้ประตูเปิดง้ามค้างไว้แบบนี้แงะมันจะแง้มไม่แบบนี้นะครับ โอ้น้องซื้อมาหาพี่หน่อย น้องซื้อแล้วมาหาพี่หน่อย น้องไปตรงไหน พี่ไปตรงนั้น โอ้โหรีบไปเลยนะไปด้านข้างได้ไหมพี่คิดถึงน้อง รีบดูเราต้องสอกประตู รีบดูเราต้องสอกประตู รีบวิ่งไปกันอย่าให้มันตามทัน โอ้โห พี่ซวยแล้วเออหรือ โอ้โหล่ะพี่ซวยแล้วหรือ รีบเข้าห้องก่อนเกือบตายแล้วพี่เอ้ยโอ้โหล่ะมันเกือบตายจริงๆเอ้ยโอ้โห มันเกือบตายจริงๆ เกือบโดนผีกัดตายนี่เรียกอะไร โอ้โห เกือบ เฮ้ยเกือบจริงๆครับผ่านครับผ่าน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 โอ้ ไม่ไม่ ไม่นะนั่นเธอจริง ๆ ด้วย ผมมั่นใจเนี่ยสถานที่นี้ควรถูกทิ้งร้างนี่ แต่ทำไมผมถึงเห็นเธอได้ทำไมผมยังรู้สึกถึง เสียงร้องที่ร้องเรียกผมจากเงามืด ผมควรทำไงต่อไปดี เกือบตายแหละเมื่อกี้เห็นไหมครับ เมื่อกี้แหละเกือบตายจริง ๆ เมื่อกี้แหละเกือบตายจริง ๆ ดีไม่นะดีนะเข้าห้องทันจะได้ไม่ตาย เกือบนะครับเมื่อกี้ แม่ ลุ้นเหมือนกันนะ เฮ้ยเดี๋ยวครับเฮ้ยอะไรมันก็ยังกลัวอยู่ดีนะ คือมันแบบเสี้ยววินาทีจริง ๆ นะครับเสี้ยววินาทีเลยอันนี้ ว้า ผมก็ทำสำเร็จแล้วแบบไม่ใช้อายกับกระสือในระดับยากนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม และที่สำคัญนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม อยากให้ผมเล่นเกมไหนด่านไหนกับผีตัวไหนแบบไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม เย้